สี่ยงนะครับความเสี่ยงนะครับ เรื่องของ ตรวจสุขภาพนะครับตรวจสุขภาพความเสี่ยง ซึ่งตัวสุขภาพความเสี่ยงเนี่ยนะครับก็ สำหรับตัวใหม่เนี่ยนะครับ ที่กำหนดที่ออกมาเมื่อปี 63 นะครับก็จะเป็นเรื่องของกลุ่ม คนที่ทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงโดยตรงนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 5 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มของสารเคมีอันตรายนะครับสารเคมีอันตรายแล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นพวกจุลินชีวะนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นพวกกัมมันตรังสีกลุ่มที่ 4 ก็คือความร้อน ความเย็นความสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็เรื่องของ ความกดดันของบรรยากาศหรือแสงสีเสียงนะครับต่างๆนะแล้วก็เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม นะสภาพแวดล้อมอื่นๆนะที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับเช่น ฝุ่นฝ้ายฝุ่นไม้นะครับควันจากการเผาไหม้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะซึ่งเป็นการตรวจสุขภาพของลูกจ้างเนี่ยครับครั้งแรก นะครั้งแรกก็คือเข้ามาทำงานนะครับ ก็จะต้องมีการตรวจสุขภาพนะ ให้แล้วเสร็จภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่เราเข้าทำงานนะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการตรวจสุขภาพต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็น หน้าที่ที่นายจ้างจะต้องจ่าย นะแต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยพอเวลาเรา สมัครงานถ้าเราเริ่มสมัครงานเนี่ยนายจ้างจะให้เรา ไปตรวจสุขภาพมาก่อนนะครับแล้วก็เอามายื่นนะก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเวลาประกาศรับสมัครเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะเข้าไปทำงานกับเขาหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้น เขาจะต้องออกค่าใช้จ่ายให้เนี่ยมันก็ยังคงไม่น่าจะใช่นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ออกค่าใช้จ่ายไปก่อนนะครับในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับหลังจากนั้นมานะครับก็จะมีการตรวจสุขภาพนะครับปีละครั้งนะครับซึ่งไม่น้อยกว่านี้นะครับปีละหนึ่งครั้ง นะรวมจนถึงระหว่างการทำงานเนี่ยเรามีความจำเป็นอย่างอื่น นะครับเช่นเข้าไปทำงานในที่อับอากาศนะครับหรือว่าเปลี่ยนงานที่มีความเสี่ยงเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับจากงานที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับก็จะต้องตรวจนะ ซึ่งถ้าเป็นงานที่เราเปลี่ยนงานเนี่ยนะครับเปลี่ยนงานไปทำงานที่มันเสี่ยงเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยนะครับไปรับหน้าที่ใหม่เนี่ยจะต้องให้แล้วเสร็จภายใน30วันนะครับแต่การทำงานที่อับอากาศเนี่ย นะครับก็จะต้องมีผลเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีมาอยู่แล้วนะครับ มีเดิมอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปตรวจเลยนะครับ ถ้ายังไม่ไปตรวจนะครับหรือว่ามีแผนการตรวจนะครับซึ่งผมเจอเนาะบางทีผมจากประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมันเจอ นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ทำงานอยู่กับเอาซอสที่เข้ามานะครับบอกว่าผมมีแผนละอย่างช่วงนี้นะครับติดโควิด ยังไปตรวจไม่ได้แต่ว่าผมมีแผนการตรวจแล้วล่ะผมจองคิวไว้แล้ว เช่นสมมติบอกว่าจะตรวจอาทิตย์หน้าแต่ผมขอเข้าอาทิตย์นี้เลยได้ไหม ท่านจะตอบยังไงดีครับ ได้ไหมเพราะเขามีแผนแล้วและกำลังจะไปตรวจ คือส่วนตัวผมเองผมไม่อนุญาตนะครับ แม้กระทั่งเขาไปตรวจแล้วแต่รอผล ผมก็ยังไม่อนุญาตนะครับ ยังไม่อนุญาต นะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจว่าไอ้ที่ไปตรวจอยู่เนี่ย เขา หมอเขาว่ายังไงเพราะเรายังไม่เคยเราก็ยังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมายังไงนะ ซึ่งตรวจไปแล้วแต่ว่ารอผลก็ไม่อนุญาตอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยนะครับ คือผลการตรวจสุขภาพเนี่ย มันมีระยะเวลาอยู่เนาะไม่น้อยกว่า1ปีละครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเป็นงานเร่งด่วนนะครับงานเร่งด่วน เขาตรวจสุขภาพปีที่แล้วเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนไหน เอามาเทียบเลยครับ ซึ่งเช่นสมมุติว่า เขาตรวจเดือน เมษา นะครับมีงานที่จะต้องเข้าทำงานเนี่ยในเดือน กุมภา มีนาเนี่ยนะครับเดือนมีนาก็แล้วกันครับเข้าเดือนนี้นะครับซึ่งผลการตรวจสุขภาพเขาเนี่ยปีเมษาปีที่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับผมขอย้อนหลังเลยนะครับ3 ปี ใช้ขอย้อนหลัง3 ปีเลยว่า ถ้าเป็น ลูกจ้างที่อยู่กับคุณยาวตลอดและทำอาชีพนี้มาตลอดเนี่ย ผมขอดูผลย้อนหลังไป3 ปี นะครับก็จะขอดูย้อนหลังไป3 ปีว่า3 ปีเขามี อาการผิดปกติแล้วไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็จะอนุญาตเพราะยังไงก็จะต้องมีใบ เรื่องของการเข้าทำงานที่อากาศเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอะไร ใบรับรองแพทย์ที่ตามมติแพทยสภาครั้งที่4อีก1ใบไง รับรองอยู่ว่าทำงานได้1 เดือน นะครับยังทำงานได้อีก1 เดือนเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกเขาว่า คุณก็ต้องถ้ามันหมดเดือนนี้คุณก็ทำงานไม่ได้นะครับเข้าทำงานไม่ได้คุณงั้นคุณทำวิธีไหนก็ได้ที่คุณต้อง ไปหาที่ตรวจสุขภาพให้ได้ นะครับ ไอ้นี่ก็คือประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ การทำงานในที่อับอากาศถ้าเราจะพิจารณาจะอนุญาตไม่อนุญาตนะครับไอ้นี่ผมใช้ประสบการณ์ผมนะครับ นะไอ้นี่มาเล่าให้ท่านฟังนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าที่ผมทำเนี่ยถูกต้องนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะครับดังนั้นเล่าประสบการณ์ที่ผมทำอยู่นะครับว่าผมใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ ลูกจ้างนะครับที่ประสบ อันตรายนะครับใน การทำงานในที่เสี่ยงเนี่ยนะครับประสบอันตรายแล้วก็หยุดงานนะครับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ หยุดงานไป3วันนะครับ ก่อนที่จะกลับเข้ามาทำงานนะครับก็จะต้องมีผลการ รับรองจากแพทย์นะครับว่าสามารถกลับเข้ามาทำงานได้ อาจจะ เป็นแพทย์ที่รักษาเขาระหว่างที่เขาหายไปนะครับหรือ ใช้แพทย์ให้เขาไปตรวจสุขภาพใหม่เลยก็ได้นะครับ หรือแพทย์ในสถานประกอบกิจการเราซึ่งเราอาจจะมีแพทย์ประจำสำนักงานเรานะครับสถานประกอบกิจการเราเราก็ให้แพทย์เรา ตรวจสอบนะครับตรวจสุขภาพแล้วก็ยืนยันผลนะครับ โทษนะครับ ส่วนผลการบันทึก ผลการตรวจสุขภาพนะครับการบันทึกผลการตรวจสุขภาพเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็นแพทย์เนี่ยเขาอาจจะบันทึกผลทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับแต่ส่วน นายจ้างจะต้องเป็น hard copy นะครับเป็นสมุดพกประจำตัวนะครับ ส่วนของนายจ้างนะครับในการจัดเก็บนะถ้า ผลการตรวจสุขภาพเนี่ยนะครับถ้า ผิดปกติเนี่ย ตั้งแต่ทราบผลเนี่ยลูกจ้างจะต้องทราบภายใน3วันนะแต่ถ้า ปกตินะครับก็ ลูกจ้างทราบภายใน7วัน และถ้าผิดปกติเนี่ยนะครับจะต้อง ส่งตัวลูกจ้างคนนั้นไปยืนยันผลอีกรอบนึงนะครับไปตรวจสอบ ไปตรวจสุขภาพเพื่อยืนยันผลอีกรอบนึงนะครับถ้าชัดเจนว่าใช่นะครับเป็นโรค ที่จำเป็นต้องรักษานะครับก็จะต้องส่งเข้าไปรักษานะครับแล้วก็รายงานให้กับหน่วยงานราชการทราบด้วยนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ ลูกจ้าง เกษียณ นะครับออกจากงานไปนะก็ผลนี้นะครับก็จะต้องต้นฉบับคืนให้กับลูกจ้างนะครับส่วนนายจ้างต้องเก็บสำเนาไว้ไม่น้อยกว่า2ปีนะครับไม่น้อยกว่า2ปีต้องเก็บสำเนาไว้ ส่วน ถ้าลูกจ้างที่ทำงานและสัมผัส ความเสี่ยง ที่จะก่อให้เกิดโรคมะเร็ง นะครับจะต้องเก็บไว้10 ปีแต่โดยทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับ โรคมะเร็งนะครับก็ เก็บไว้ไม่น้อยกว่า2 ปีนะแต่ถ้าเป็นมะเร็งก็10 ปีนะซึ่ง ตรงนี้กฎกระทรวงเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่า จะต้องไปดูในเรื่องของ อะไรบ้างที่จะ ก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับก็ต้องไปอิงกับกฎหมายเดิมนะครับกฎหมายเก่านะครับ กฎหมายเก่านะ ก็ไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่อาจจะเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งนะครับก็ได้แก่พวก ใยหินนะครับเป็นพวก เบนซิดีนนะครับแล้วก็บิส คลอ โรเมทิล นะครับแล้วก็เรื่องของโครเมียม ถ่านหินนะครับของ เบต้าของไวนิลนะครับของ เบนซีน นะครับ มีอยู่ประมาณ16โรค16 ชนิดนะครับที่จะทำให้เกิดโรคมะเร็งนะครับก็มีประมาณ16ชนิดนะเพราะฉะนั้นต้องมีการที่จะ อะไร มีการเก็บรักษาไว้10 ปีนะครับในจำนวน16เนี้ยนะครับ16ชนิดเนี้ยต้องเก็บไว้อย่างน้อย10 ปี นะ อันนี้เป็นแนวทางในการตรวจนะครับในการตรวจ ของตามปัจจัยเสี่ยงนะครับไอ้นี่เป็นของหน่วยงานผมเองนะครับว่าเราจะตรวจอะไรบ้างนะครับ เราจะตรวจอะไรบ้างซึ่งจริงๆตัวนี้ก็ดึงมาจากอะไรครับกฎหมายที่กำหนดนั่นแหละนะครับก็ดึงมาจากกฎหมายที่กำหนดนะ ว่า เราก็จะมี reference นะครับว่าเราดึงมาจากกฎหมายฉบับ ไหนบ้างนะครับจะมี reference อยู่นะครับ
อาจารย์โจครับ
ครับ
ดรยานภัฒน์ครับ ฮัลโหลฮะ พอดีครับผม มีสองอันมีสองเรื่องนะครับมีแชทเข้ามา เสียงพัดลมอาจารย์ดังแทรกเข้ามาว่างั้นเขาเดานะ <laughs> จริงไหมรู้เปล่าไม่รู้นะ <laughs> อีก
ใช่ใช่ใช่พอดีผมเปิดแอร์แล้วผมเพิ่งเปิดแอร์แล้วก็เลยเปิดพัดลมช่วย
อ๋อครับผม
<laughs> เดี๋ยวผมปิดพัดลมครับเพิ่งเปิดแอร์
ครับผมทีนี้
ใช่จ้ะโอเค
อีกคำถามหนึ่งในช่องแชทครับอาจารย์
ครับ
แพทย์ประจำสถานประกอบการจำเป็นต้องเป็นแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ไหมคะอันนี้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยสอบถามมาครับ
สักครู่ผมขออนุญาตปิดพัดลมแป๊บนึงเดี๋ยวมาตอบนะ
ได้ฮะได้ครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเอ่ย คำถามขึ้นเป็นเสียงก็พิมพ์เข้ามาในแชทนะครับเดี๋ยวผมจะได้สอบถามท่านอาจารย์ให้ครับ อีกทีนึงนะครับอาจารย์แพทย์ประจำสถานประกอบกิจการ จำเป็นต้องเป็นแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ไหมคะอันนี้ผู้เข้าอบรมสอบถามมาครับผม
อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นแพทย์ โดยปกติแล้วสถานประกอบ กิจการทั่วๆไปที่เราจ้าง นะครับในที่เข้ามาอยู่ในสถานประกอบกิจการเราเนี่ย ลักษณะเนี่ยการจ้างไม่ว่าแพทย์หรือพยาบาล เราควรจะจ้างแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ เพราะว่ามันจะได้ประโยชน์ในการ ทำงานให้เราได้สูงสุดแต่ถ้าเราจ้าง แพทย์ทั่วไป เขาก็ได้แค่รักษาอาการเจ็บป่วย ไม่สามารถที่จะมาตรวจ สุขภาพ บางอย่างให้เราได้ ถ้าแนวทางนะครับ
ครับ เป็นแนวทาง
ซึ่ง เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง อย่าง ก็ไม่อยากจะยกตัวอย่างของผมเนาะเพราะว่ามันเป็นองค์กรใหญ่ของผมเนี่ยก็จะมีแพทย์อาชีว เวชเป็นหลัก นะครับส่วนแพทย์ เฉพาะทางอื่นๆด้านอื่นๆเราจ้างครับ
อ๋อ อย่างถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็จะจ้างแพทย์มาเป็นชั่วโมงนะครับอาจารย์ ซึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเรา request ไปตั้งแต่ตอนจ้างมาเนี่ยว่า ขอเป็นแพทย์ที่ผ่านการอบรมอาชีวเวชศาสตร์เนี่ยมันก็จะตรงกับ เงื่อนไขของกฎหมายกำหนดเนาะ นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่อาจารย์ให้มานะครับว่าก่อนที่เราจะทำการ sign contract กับแพทย์เนี่ยก็ขอดูตัว ผ่านการอบรมอาชีวเวชศาสตร์มาหรือเปล่ามันก็จะได้ประโยชน์ เนาะแต่ว่าไม่
ใช่ครับ
ก็ตามกฎหมายของสวัสดิการเนี่ย ก็ไม่ได้กำหนดนะเนาะว่าเราจะต้องมีเป็นแพทย์
ใช่ครับ
อาชีวเวชศาสตร์ประจำ เขาเรียกอะไรประจำสถานประกอบการเป็นแพทย์ปัจจุบันชั้นหนึ่งทั่วไปก็ได้เนาะแต่ถ้าได้แพทย์อาชีวเวชศาสตร์มาด้วยจะ
ครับ ใช่
work มาก
จะ work กว่า
<laughs> จะ work กว่าไหนๆก็จ้างแล้ว
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าไหนๆเราจะจ้างแล้วไงเพราะว่าเวลาเราคือณปัจจุบันเราจะมีก็คือ
ครับผม
อย่างนี้ครับอันหนึงก็คือต้องดูด้วยว่า สถานประกอบการเรา ส่วนใหญ่แล้วเป็นงานที่ต้องงานปัจจัยเสี่ยงไหม หลักๆก่อนนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยจะเป็นงานที่มีปัจจัยเสี่ยงเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแพทย์ที่เป็นแพทย์ของเราเลยโดยตรงเนี่ย จะเป็นแพทย์ อาชีวเวช รวมถึงพยาบาล นะครับ เพราะของผมมีทั้งเรื่องของ อะไรนะ งาน ประดาน้ำ อับอากาศสารเคมีรังสี คือมันมีครบ เพราะฉะนั้นแพทย์หลักๆเนี่ย เราต้องอาศัยแพทย์เหล่านี้ ดังนั้นคนที่เข้ามาเป็นแพทย์ประจำ ก็กลายเป็นพนักงานของเราเลยนะครับก็จะเป็นแพทย์อาชีวเวชส่วน อะไรอะ ทันตกรรม หัวใจ ไข้อะไรอะภูมิแพ้โรคกระดูก
ทั่วไปอย่างเงี้ยนะ
พวกนี้แพทย์ทั่วไปเนี่ย ก็จะ จ้างครับ จ้างเป็นชั่วโมง เป็นพาร์ทไทม์เป็นชั่วโมงเข้ามานะ
อืม ครับ
เพราะว่าเราถือว่าไม่ใช่ คือเอามาบริการให้กับพนักงาน นะครับว่าเจ็บป่วยอะไรยังไงก็ มารักษาได้นะครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยแพทย์ที่เราต้องจำเป็นต้องใช้งานเนี่ยก็ต้องเป็นหลักก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ
อันนี้เป็นกฎหมาย การจัดแพทย์นี่เป็นกฎหมายของสวัสดิการคุ้มครองแรงงานตัวการจัดสวัสดิการเนาะอีกฉบับหนึ่งเนาะ
ครับ ครับครับ
ปี 47โอเคครับ
ก็มาเรื่องของ ตัวกฎกระทรวงใหม่นะครับที่เข้ามานะในเรื่องของ ค้ำยันนะ